ค่ะวันนี้เรามาส่งรถมือสองนะคะ ทะเบียน1มม้าขอไข่3007ค่ะ ให้กับพี่กรกิจค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรกิจค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มารับรถคันนี้เนาะที่ไหนคะพี่
เบสคาร์เซ็นเตอร์ฮะ
ที่เบคคาร์เซ็นเตอร์เนาะ
เออ
เอกสารยุ่งยากไหมคะรถคันนี้
ไม่ยากเลยครับ
ใช้คนค้ำไหมคะ
ไม่ต้องใช้ผมเลือกที่ดาวเยอะครับ
ไม่ใช้คนค้ำเลือกที่จะดาวน์เยอะของแถมได้เยอะไหมคะพี่
เออ ก็เยอะอยู่ครับ
ของแถมก็ได้เยอะเนาะ
เออ
เดี๋ยวคุณพี่เขาพูดไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวปุ้ยอธิบายให้นะ ก็จะได้ส่วนลดค่างวด 5,000 บาท ได้ส่วนลดเงินดาวน์
เออ
5,000 บาท คูปองน้ำมัน 500 บาท เสื้อแท็กซี่ 1 ตัว ประกันพรบภาษีมิเตอร์ให้ 1 ปีแรกนะคะ
เออ
กับทะเบียนรถ1มม้าขอไข่ 3007 คันนี้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณพี่กรกิจนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ได้ผู้โดยสารเยอะๆนะคะ ก็เฮงๆรวยๆกับรถคันนี้นะคะ ยังไงก็ รักเบสคาร์เซ็นเตอร์เนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ